ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อาคารรัฐสภานะครับยังคงเกาะติดการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างใกล้ชิดวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองแล้วด้วยนั่นเองครับเมื่อวานนี้ไฮไลท์จะอยู่ที่กระทรวงกลาโหมวันนี้เนี่ยนะครับหลายฝ่ายพุ่งเป้าไปที่กระทรวงการต่างประเทศมีการหยิบยกคำให้สัมภาษณ์ของนายดอนปรมัตถ์วินัยที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางมาตำหนิแล้วก็ขอให้ลดงบประมาณของกระทรวงด้วยนั่นเองนะครับติดตามรายงานสดได้เลยนะครับจากคุณอรวรรณพยัคฆชาติครับ เชิญเลยครับ
ค่ะคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยและสสนะคะต่างหยิบยกคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขึ้นมาอภิปรายตำหนิและเป็นเหตุให้ในการขอปรับลดงบประมาณลงค่ะขณะที่ฝ่ายค้านเองนะคะเตรียมเปิดให้สสฟรีโหวตได้ในวาระที่สามค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นวันที่สองของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงินงบประมาณ สามล้านสองแสนล้านบาทในวาระที่สองที่ประชุมค่ะได้เริ่มพิจารณาต่อกันที่มาตราสิบกระทรวงการต่างประเทศวงเงินงบประมาณกว่า ห้าพัน ล้านบาททั้งนี้กรรมาธิการและสสฝ่ายค้านต่างอภิปรายตำหนิการทำหน้าที่ของนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ผิดพลาดหลายครั้งทั้งที่เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญระดับประเทศและต้องทำให้ต่างประเทศเกิดความเชื่อมั่นกับประเทศไทยจึงขอปรับลดงบประมาณลงนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กรรมาธิการเสียงข้างน้อยอภิปรายขอปรับลดงบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไม่เชื่อมั่นการบริหารงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะผู้บริหารงบประมาณสูงสุดของกระทรวงเพราะจากการติดตามพบว่าการบริหารงานหลายปีที่ผ่านมาเกิดความผิดพลาดในคำพูดหลายครั้งเห็นชัดได้จากการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านที่เสมือนดึงไทยเข้าสู่ความขัดแย้งร่วมซึ่งหากสถานการณ์บานปลายก็มีการถามกันนะคะว่ารัฐมนตรีและรัฐบาลนั้นจะรับผิดชอบอย่างไร ดังนั้นเห็นว่าเมื่อบุคลากรขององค์กรเป็นเช่นนี้ทำให้ตนเองไม่สามารถไว้วางใจให้ทำหน้าที่ได้จึงขอให้นายดอนรับผิดชอบด้วยการลาออก ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงการควบคุมเวลาการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่สองนะคะว่าการพิจารณาในวันนี้จะเร็วขึ้นจากเมื่อวานค่ะซึ่งในวันแรกนั้นก็มีการประเมินภาพรวมนะคะว่าเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็พยายามที่จะควบคุมเวลาให้พิจารณาเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ตามข้อตกลงที่ผู้ควบคุมเสียงทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้และมั่นใจว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะยังสามารถลงมติในวาระที่สามได้เสร็จสิ้นส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านค่ะเตรียมยื่นตีความร่างกฎหมายฉบับนี้เนื่องจากมองว่าสุ่มเสี่ยงกระทำผิดกฎหมายนั้นมองว่าสามารถทำได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกยกคำร้อง
เตือนสมาชิกว่าตอนนี้เป็นการพิจารณาวาระสองนะไม่ใช่วาระหนึ่งครับเพราะฉะนั้นหลักการบางเรื่องนี้จะเป็นเรื่องวาระหนึ่งครับ วันนี้ไม่เสร็จหรอครับวันนี้ไม่เสร็จครับผมก็ วันนี้ก็คงดึกหน่อยแต่ว่า คิดว่าพรุ่งนี้ ถ้าเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ก็น่าจะเสร็จ เพียงแต่ว่าอาจจะเสร็จ กลางวันหรือดึกหรือไม่แน่ใจนะ เป็นไปโดยปกติหนูไม่มีอะไรที่ไปขัดระเบียบหรือขัดต่อกฎหมายเป็นไปตามปกติฮะแต่ว่าความเห็นเรื่องขัดหรือไม่ขัดนั้นก็แล้วแต่แต่ละท่านครับ
นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านแสดงความพอใจภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้านในวันแรกแต่ในวันนี้ก็จะพยายามให้สมาชิกนั้นอภิปรายอย่างกระชับมากขึ้นยอมรับว่าการพิจารณาวาระที่สองไม่สามารถจับงูเห่าที่โหวตสวนมติฝ่ายค้านได้แต่ในวาระที่สามนั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าจะเปิดให้สมาชิกฟรีโหวตภายใต้มติของแต่ละพรรค
เราก็คุยกันว่า ก็พยายามที่จะไปแนวเดียวกัน แนวเดียวกันแต่ว่าคงไม่ถึงบังคับกันร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีเหตุมีผลเราก็อาจจะปล่อยให้ฟรีโหวตได้ อภิปรายในสภา ก็อยากจะให้ได้เล็งเห็นข้อดีนะก็คือการอภิปรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ได้มีปัญหาเหมือนในอดีต การประท้วงการขัดแย้งการสร้างความวุ่นวายไม่เกิด มันก็เดินไปเรื่อยๆแต่ว่าคณะกรรมาธิการท่านก็ชี้แจงเยอะการชี้แจงเยอะก็ไม่ใช่เรื่องผลเสียนะ เป็นเรื่องเป็นประโยชน์เพียงแต่ว่าเวลาของเรามันมันน้อย เราต้องบริหารเวลาให้ได้เท่านั้นเอง การเขาชี้แจงดีกว่าไม่ชี้แจง ว่าทุกคนทำหน้าที่ดี ทำหน้าที่ดีแต่เวลาอย่างว่าจำกัดแต่ที่ดีมากก็คือบรรยากาศสภาเป็นไปด้วย เรียบร้อย
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยยืนยันว่าไม่ร่วมสังฆกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้เนื่องจากเห็นว่าขั้นตอนความเป็นมานั้นไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกซึ่งเป็นมติของพรรคเสรีรวมไทยที่ไม่ยึดโยงกับเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยหลังการลงมติในวาระที่สามเสร็จสิ้นแล้วก็จะดำเนินการพิจารณายื่นฟ้องสสทุกคนที่ลงมติสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้โดยไม่เว้นแม้กระทั่งสสจากพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคงต้องจับตาไปที่งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยค่ะวงเงินงบประมาณกว่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะซึ่งถือว่ามีการจัดสรรเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปีทำให้สมาชิกค่ะขออภิปรายแสดงความคิดเห็นมากเป็นอันดับหนึ่งในกว่าทุกกระทรวงค่ะ
ขอบคุณคุณอรวรรณพยัคฆชาตินะครับคาดว่าค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งคืนที่ที่รัฐสภาเนี่ยจะมีผู้คนอยู่กันเยอะมากจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ